สวัสดีตอนเช้านะคะ กลับมาพบช่องน้องอันนันมันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้ก็จะดูมืดๆนะคะ ว่าย้อนแสงเนาะอยากให้คุณแม่ดู บรรยากาศตอนเช้านะคะ พระอาทิตย์ก็สวยนะคะแม่ ย้อนแสงมืดๆหน่อยเนาะ ช้างทุกเชือกเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะสว่าง ฝั่งนี้ก็จะมืดนะคะแม่ <coughs> ช่วงเช้าของเรานะคะ ยายทองจันทร์ น้องปุกกี้ แซนดี้ น้องใบเฟิร์นนะคะ และ คุณยายศรีไพรนะคะ และน้องนาเดีย นี่วิวของเรานะคะ นำโชคนั้นพายซิโก้นะคะ น้องอันดาก็อยู่นู่นค่ะ อยู่ในตึกเนาะตัวแรกเลยน้องอันดามัน มีฝรั่งนะคะไปเล่นพายซิโก้ของเรา มาแต่เช้าเลย มาดูเช้านี้ที่ภูเก็ตกันนะคะ นี่ก็จะชัดเนาะ นั้นย้อนแสงนี่ค่ะ ดูปุกกี้ เตะดินใหญ่เลย <laughs> นู่นน้องใบเฟิร์นน้องแซนดี้ไม่เห็นนะคะนู่น นู่นนู่นอัน อันนั้นบังอยู่เนาะไปฝั่งนู้นมองไม่เห็นนะคะ ต้องดูฝั่งนี้ ในบ้านเรานะคะ พังหมดเลยนะคะ พายุมา อันนี้ก็ของแม่ควานนะคะ หลังนี้ที่มีไม้นะคะขึ้นไปตีสังกะสี ข้างบนเลยนะคะนู่น มันมีจุดชมวิวด้วยนะคะนู่นค่ะ ใครมาก็ยืนชมวิวสวยนะคะ บ้านเราพังหลายหลังแล้วนะคะ พายุมา ช่วยพวกเรากดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ มารับจ้างเนาะ ที่ภูเก็ตนะคะ มาจากสุรินทร์นะคะ บ้านเกิดอยู่ที่สุรินทร์เรามารับจ้างที่ภูเก็ตค่ะ ตอนโควิดเราก็ได้แม่ๆนะคะ ช่วยเราไลฟ์สดผลไม้ออนไลน์ มาตอนนี้เราก็ ทำคลิปให้แม่ๆดูนะคะ เผื่อเราได้ยอดซับ ได้การติดตามนะคะ การดูคลิปนะคะ เราก็จะได้ ส่วนนั้นนี่นะคะ ได้เลี้ยงน้องช้างด้วย อันนี้คุณยายนำโชค พี่นำโชคของเรานะคะ ต้องพายซิโก้ ใครมาก็ต้องโยนหญ้าให้ฝั่งโน้นนะคะ เสียงดีทุกวันเลย ฝรั่ง เดี๋ยวก็จะย้อนแสงนะคะ มาตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็จะเห็นชัดเนาะ บรรยากาศเช้านี้ที่ภูเก็ตกันนะคะ มาดูนะคะ ท่านใดว่างๆมีโอกาสมาเที่ยวแวะมาหาน้องอันดาได้นะคะ แวะมาพอได้หอมแก้มก็ดีใจแล้วนะคะ ตอนนี้ มาป้อนผลไม้ป้อนกล้วยตอนกลางวันก็ได้นะคะ เรามีขายนะคะ ตอนกลางวัน มีมูลช้างขี้ช้างเต็มไปเลยนะคะ วันหนึ่ง น้องก็จะขี้ประมาณสี่กองหรือห้ากองนะคะ เราก็จะสังเกตตรงนี้นะคะ อันนั้นก็คือน้องปกติถ้าขี้น้อยหรือว่าเยอะเกิน หรือว่าขี้เหลวเกินเราก็จะน้องผิดปกตินะคะ ตอนนี้ ตอนนี้ทุกเชือกก็ปกติดีอยู่นะคะ นู่นค่ะ ฝรั่งก็จะโยนให้พายซิโก้นะคะ นู่น โยนหญ้าให้โยน ต้นกล้วยโยนหญ้าอยู่ข้างบนให้นะคะ ตอนนี้นู่น ฝรั่งเนี่ยเขาเก่งเขาไม่กลัวช้างนะคะ พวกเราก็อันตรายตอนนี้ เออฝรั่งควานช้างใหม่ของพายซิโก้ <laughs> บางคนลงมาเล่นกับงาเลยนะคะ เราไปทนวิ่งมานะคะ นี่ก็ อันดาก็อยู่ในร่มนะคะ อยู่ใต้ ชั้นสองอันดานะคะ อีกหน่อยก็จะหาที่ผูกแล้วออกมาย้ายข้างล่างเนาะอันดาตัวโตมาก วันนี้เรามาดูบรรยากาศกันอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจนะคะ ครอบครัวของเรานะคะ ฝากแม่แม่ เอฟ ซี ติดตามดูคลิปเราด้วยนะคะ ไปซิโก้สวัสดีขอใหญ่แล้ว สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ